สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะ โอ้ กำลังเดินทางพี่น้อง ทางแบบว่าขรุขระนิดนึง ขนลุกพี่น้อง ถืกเลขถืกเบอร์ถืกหวยกันอยู่บ่พี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ปอมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง โอ้ย ขนลุก บอกสิบอกแล้วก็ขนลุกเลย นะครับพี่น้องค่ะ พ่อบีนะครับ พ่อบีเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถูกเลขท้ายสองตัวเลขล่างบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาคือเลขล่าง 83 83 นะคะ ห้าใบ 83 ห้าใบ แต่ทำไมแม่ปออยากมาคุยให้ฟัง เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ข้องเกี่ยว มันมีเหตุการณ์ข้องเกี่ยว คือแบบว่า คือถ้าผู้ใดติดตามแสงทองฟินแลนด์ก็สิฮู้ว่า ก่อนที่เฮาออกงานแสดงเมื่อกี้ เราไปรำบวงสรวงนะคะ เราไปรำบวงสรวงพญาสัตนคราชนะคะ พี่น้องคะ พญานาคอยู่จังหวัดนครพนมนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นดีว่าเราไปรำบวงสรวง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะได้รำบวงสรวง เพราะว่าบอสแล้วก็ยุ้ยนะคะ ได้พูดกันนะคะ ประมาณว่าอยากไปรำบวงสรวง แล้วก็แบบอยากได้อีหยังสักอย่างนี่แหละ พอได้แล้วมันจะมารำบวงสรวงจังซี้นะ บัดนี้ก็เลยสิได้ไป แต่ว่าก่อนหน้าที่จะได้ไปก็คือเพิ่นก็มีร่างทรง มีร่างทรงประมาณว่าถ้าเพิ่นอยากให้ไป จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ระหว่างก่อนที่จะไปบวงสรวง ให้ฮู้ว่าเพิ่นอยากให้ไปบวงสรวงเพิ่นจังซี้นะพี่น้อง ก็เกิดเหตุการณ์หลายๆ อย่างก่อนที่จะไปนะพี่น้องคะ ออกงานแรกอยู่จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ถึงออกงานแรกมื้อนั้น ก็คืออาจารย์นาคกะเกิดแบบเพิ่นเป่าเครื่องเป่าเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เบิดลม เพราะว่าเพิ่นเป่าสุดแล้วเพิ่นหายใจบ่ทัน มันก็เลยล้มตึงลงเลยพี่น้อง พากันตื่นมาสั่นนี่นะคะ มื้อนั้นกับพาเพิ่นส่งโรงพยาบาลทันนะคะพี่น้องคะ มื้อนั้นก็อุ้ยตกใจแฮง บ่เคยพ้อเนาะ เฮือ แล้วก็พอกลับมาไลฟ์สดอยู่บ้านพี่น้อง พอมาไลฟ์สดอยู่บ้านก็เครื่องเสียงติดๆ ดับๆ แล้วก็ร้องเพลงไปก็ดับปุ๊บไปซื่อๆ จังซี้นะพี่น้อง แล้วก็สิโชว์พญานาค บัดนี้ก็จอดับ จอ LED ดับจังซี้นะพี่น้อง มันก็มีเหตุการณ์หลายๆ อย่าง ซึ่งแบบให้เห็นนั่นนะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ หรือว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะพี่น้องคะ แต่ว่าแม่ปอก็ถือว่าแบบก็มีความเชื่อศรัทธาในเพิ่นจังซี้นะครับพี่น้อง ก็เลยนี่แหละเป็นเหตุการณ์ ก็เลยมื้อนั้นก็เลยเสร็จจากไลฟ์สด ก็เลยพากันไปไลฟ์สด โอ้ย ไปพากันไปบวงสรวงอยู่นครพนมค่ะพี่น้องคะ แล้วก็พาแดนเซอร์คอสตูมนะครับ ไปรำไปหยัง คุณพ่อคุณแม่ก็ไปร้องไปรำอยู่ที่ลานพญานาคนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะพี่น้องคะ หลังจากนั้นก็ทุกคนก็อธิษฐาน อธิษฐานว่า ขอหลังจากนี้คืออิหยังบ่ดีให้ปัดเป่าไปเบิด แห่งแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป นู่นนี่นั่น แม่ปอก็โพสต์ แม่ปอก็อวยพรหรือสาธุในใจไปจั่งซี้ เพราะมื้อนั้นแม่ปอเดินทางไปกรุงเทพฯ ครับพี่น้องคะ ก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่น แต่ว่าก่อนที่เพิ่นจะไปบวงสรวงแม่ปอมีงานกรุงเทพฯ แม่นบ่ เดินทาง แต่ว่าตอนแรกเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นแต่งเองก็ได้ ก็เลยแม่ปอบ่ แม่ปอขอแต่งหน้าให้เพิ่น ขอแต่งหน้าให้บอสกับบอสทั้งสอง ก็คือบอสบิ๊กบอสแพรวล่ะ แต่งหน้าแล้วแม่ปอจั่งเดินทางไปกรุงเทพฯ ซี้นะพี่น้อง ก็ได้มีส่วนร่วมแหน่จักหน่อยก็ดีจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยส่งเพิ่นไป ก็เจ้าของบ่ได้ไปจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ก็เลยเป็นความเป็นมา แล้วก็หลังจากที่กลับจากกรุงเทพฯ เนาะ พ่อบีจะขับรถกลับ แต่ว่าแม่ปอนั่งเครื่องกลับมาขอนแก่น เพราะว่ามารับเชิญงานใหม่พัชรี แล้วกับพี่บอยสิทธิชัยนะครับพี่น้องคะ แล้วก็พ่อบีนี่ขับรถมา เดี๋ยวต้องถามเพิ่นซะก่อน นี่ผู้ขับรถ ผู้ถือหวย
ไม่ก็หวยน่ะ ซื้อวันไปกรุงเทพฯ มาเลย
เออ ซื้อวันกรุงเทพฯ
พญานาคอะไร ไปบวงสรวง แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เราไปซื้อเลขตัวนั้น
ซื้อตัวนี้เนาะ
เออ เลขตัวนั้นแหละ เราก็เลยว่า เออ ซื้อ 83 นี่แหละ เลขท้าย 83 ห้าใบ
เลขท้าย 83 ห้าใบ
ใช่ มันก็มีพอดี
เออ
เราก็ไม่คิดอะไร
ก็ซื้อไว้ซ้ำเคยซื้อแต่ละงวด
ใช่ ใช่ ใช่
เออ
แล้วนี่ขากลับจากกรุงเทพฯ ก็ฟังเพลงนั่นแหละใน YouTube แล้วก็เปิดฟังนั่นฟังนี่ไป แล้วทีนี้มันก็จะรันไปเองใช่ไหมล่ะ ตาม YouTube อะไรเงี้ย พอมันรันไปเอง อยู่ดีๆ มันก็เพลงเกี่ยวกับพญานาคขึ้นมา แล้วนี้เพลงขึ้นมา แล้วก็เราก็นึก โอ้ย ถืกเลขนะแม่ เลขที่ซื้อไว้จังซี้นะ แบบให้ถูกหวยหน่อย หวยที่ซื้อไว้ 83 นี่แหละ ก็บ่นในใจปุ๊บ ถ้าถูก โอ้ย 30 ล้านเนี่ยจะเอาไข่แสนฟองเนาะ ถ้าบ้านเราก็จะเอาไข่แสนหน่วยนี่ไปอัน ไข่ต้มไปถวายจังซี้นะ ก็คิดในใจเด้ แล้วทีนี้ก็ขี่รถมาเลยเบาๆ มันเป็นช่วงช่องที่จะติดเหมือนฟีลแบบเหมือนมันจะติดไฟแดงอ่ะ เออ เหมือนขึ้นเขาอะไรเงี้ย ก็มีรถไข่นะ รถไข่ไข่ไก่อะ แบบมาจอดข้างเราเลย บึ๊ก อุ้ย เราก็ตกใจขนลุกเลย มีแต่คนขนลุก ไปด้วยกันสามคน ขนลุกหมดเลย
เพราะว่าคุยกันอยู่ในรถอยู่แล้ว
เพิ่งคุยกันอยู่ในรถว่า เออ ถ้าถูกเอาไข่
ถ้าถูกจะเอาไข่ไปถวาย
ถ้าถูกเลขอะไร 30 ล้านเลขท้าย 83 นี่แหละ อะไรเนี่ย ถ้ามันรางวัลที่ 1 เนาะอะไรเงี้ย ก็จะเอาไปถวาย
แต่คือตอนที่พ่อบอกอธิษฐานก็คือ ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ห้าใบ ใช่ จะเป็นจำนวน 30 ล้าน
ใช่
จะเอาไข่แสนฟองไปถวาย เออ
ตอนนี้เราถูก
เราถูกแค่ห้าใบ
ก็น่าจะสัก 100 ฟอง
100 ฟองก็พอ แล้วก็ถ้าเรารางวัลใหญ่เราก็จะทำบุญต่อใช่ไหมพี่น้อง แต่หมายความว่า คือตอนนั้นคือความขนลุกก็คือ ฟังเพลง ฟังเพลงอยู่ในรถ แล้วทีนี้แบบมันก็รันไปตามเพลงนั่นแหละ แล้วมันก็ขึ้นแบบเพลงพญานาคมา ทุกคนในรถก็เลยคุยกันใช่ไหมพ่อ แล้วก็เหมือนว่า เออ ให้ถืกเลขในเด้อ ซื้อเลขไว้สิ ถ้าถืกห้าใบ 30 ล้านจะเอาไข่ไปถวายเลยแสนฟองสินะพี่น้อง แล้วก็พอพูดจบปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มันจะติดไฟแดงสินะพี่น้อง มันก็มีรถไข่มาจอดด้านข้างเลยสินะพี่น้อง เพิ่นก็เลยพากันขนลุก อุ้ย บอกมาเลยขนลุก
ก็เลยแนมหน้ากัน
เออ
อะไรจริงเหรอ
ใช่ ก็เหมือนอะไรดลจิตดลใจ
เราก็เลยว่าเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้ลุ้นกัน
พรุ่งนี้ดีกว่า อ๋อวันนี้ลุ้น
เออ
แต่ว่าตอนที่ลุ้นเราไม่ได้ลุ้นเนาะเพราะว่า
ใช่เราก็ไม่ได้ลุ้น
ติดงาน
เราก็ทำงาน
ติดงาน ก็เลยบ่คิดว่าจะถูกหวยพี่น้องบ่ถือบ่คิดว่าจะถูกแต่ว่าพอมา
แต่ตามจริงอะอยากซื้อ35
เอออยากซื้อ35แต่มันอั้นไง
มันอั้น
มันจ่ายครึ่งเดียว
สรุปแล้ว ถูกแต่ไม่ได้ซื้อ
ถูกแต่ไม่ได้ซื้อ
เลขออกแต่ไม่ได้ซื้อก็เลย
เออ
ผลพอได้ก็คือได้38
ได้ 83
เออได้ 83
ห้าใบพี่น้องเนี่ยแล้วก็
ขนลุกเนาะ
ก็เลยมาคุยกันว่า อุ๊ยทำไมเหตุการณ์มันแบบว่า
มันเชื่อมกันตั้งแต่ว่าเราซื้อวันตั้งแต่ไปบวงสรวงแล้ว
มัน เชื่อมกันจังเลย เออ
เลขตัว 83นี่
ใช่ซื้อวันบวงสรวงครับพี่
ซื้อกับกรุงเทพ
ใช่ ก็เลยแบบ ซื้อวันบวงสรวงแล้วก็กลับมาก็คุยกันนู่นนี่นั่นแล้วเหตุการณ์หลายๆอย่างมันก็แบบเนาะกับเว้าไปแหละบ่เชื่อก็ต้องเชื่อหรือว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ตามจริงเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็มาจับใส่กันก็เลยแบบอุ้ยเออเนาะมันก็เป็นสิ่งที่เรา
ใช่
ไม่คาดคิด
ความเชื่อความศรัทธาพี่น้อง
เอ้า
แล้วแต่ผู้ใดจะคิด
อยู่เว้าเรื่องไข่ไปถวายอยู่ซื้อรถไข่มาจอด
เออรถไข่กับจอดด้านข้างปุ๊บเลยพี่น้องโอ๊ยบอกว่ายัง
ไม่ตามจริงเราน่ะฟังเพลงลูกทุ่งใช่ไหมแต่อยู่ดีเพลงพญานาคก็ขึ้นมาสินะ
นั่นแหละพี่น้องก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะทุกคน
เข้ามาแล้วเขาจะไปกินบุฟเฟ่
มาแล้วจะไปหากินของอร่อยๆก่อนหลังจากที่แลนงานมาเมื่อยแห้งพี่น้อง
เออ
แล้วก็จะไปกินอร่อยๆแล้วก็อาจจะไปซื้อไปฝากบ้านพักด้วยอาจจะกรุบกริบนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องคะแล้วก็ตอนนี้ออกมาคุยงานนะคะเดี๋ยวค่อยจะเข้าบ้านพักค่ำๆ
สู่ FC ฟัง
ใช่ ก็เลยขนลุกก็เลยมาบอกให้ FC ฟังพี่น้องคะเขาจะเลี้ยวนั่นนะก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังก็เลยแบบ คือความที่แบบว่าเฮากับเป็นเนี่ยเฮ็ดช่อง YouTube เนาะมันมีอย่างเฮาก็อยากเล่าให้ FC ฟังจังซี่นะพี่น้องมันก็เลยเป็นแบบตื่นเต้นแล้วก็มันเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์แบบว่าที่เราเชื่อมโยงกันจังซี่นะพี่น้องลางคนปัจจุบันก็แม่นแล้วก็เว้าได้แหละเพิ่นถือแล้วเพิ่นก็เว้าได้
ไม่
เออมันก็เรื่องจริงแหละกันแต่ว่าในความเชื่อของเฮาเฮากับมีความเชื่อของเฮาศรัทธาของเฮาแต่ว่าถ้าอันบางคนเพิ่นว่าศรัทธาเพิ่นก็เว้าไปอีกแนวหนึงก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยศรัทธาเราติดศรัทธาแต่เราไม่ได้งมงายแต่บางทีเราระลึกถึงตลอดแล้วก็คือมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี เราก็ศรัทธาเพราะว่าเราทำงานด้านนี้ด้านบริการหรือแบบ
เหมือนลมไง
เออ มันก็เป็นเหมือนความเชื่อ
แต่ว่าเราสัมผัสได้
มันเป็นความเชื่อที่แบบว่าให้จะกิจการเรารุ่งเรืองสินะพี่น้องในความเชื่อในความศรัทธาของเฮาสินะพี่น้องก็เลยนับถือเพิ่นสินะพี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นอาจจะบ่หยังกะสร้างแต่ว่าก็ยังนับถือแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ เริ่มต้นหลังจากที่ไปบวงสรวงมานะครับพี่น้องครับ
ท้ายปีเลยเนาะ
ส่งท้ายปีเลย
แบบว่าได้โชคส่งท้ายปีเลยเนาะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็เจอโควิดเนาะเพราะเราก็เจอโควิดหนักมาก ก็เลยส่งท้ายปีด้วยการถูกหวยนะคะ5ใบนะคะทุกคนเขาดีใจมากเลยเออว่าจะถึงเนี่ย
10,000เนาะซ้ำใน10,000เนาะ
ว่าจะถือได้ดีใจเบิร์ดพี่น้องค่ะ
ไม่อาจจะถูกรางวัลที่5ด้วยก็ได้ เดี๋ยวลองไปเช็คก่อน
เออ โอเคค่ะ วันนี้ก็ออกมาคุยงาน ก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังนะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ